สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า เฮี้ยนทั้งบ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ มันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีมาแล้ว ผมกับภรรยา ต้องการที่จะหาเช่าบ้านหลังหนึ่ง เนื่องจากตอนนั้น ผมไปทำงานที่ต่างจังหวัด และผมก็ให้ภรรยาย้ายตามผมไปด้วย เนื่องจากภรรยาของผมนั้น เขาก็ทำงานอยู่ที่บ้าน ในวันนั้น ผมตระเวนเที่ยวหาบ้านแถวๆสถานที่ทำงานของผม คือผมต้องการบ้านที่มีพื้นที่ในการเก็บของครับ เนื่องจากภรรยาของผมนั้นเป็นแม่ค้าออนไลน์ เธอจะมีสินค้าที่ต้องสต็อกเอาไว้ที่บ้าน จนผมไปเจอกับบ้านหลังหนึ่ง เป็นบ้านชั้นเดียว มีห้องนอนอยู่สองห้องนอน และจะมีห้องหนึ่งที่เป็นโล่งๆ ผมก็เลยคุยกับภรรยาว่า จะใช้ห้องนี้เป็นห้องเก็บของ ไว้เก็บสต็อกสินค้าของเธอ ทีนี้ผมก็เลยตกลงที่จะเช่าอยู่บ้านหลังนี้ครับ และบ้านหลังนี้มันก็อยู่ใกล้กับสถานที่ทำงานของผมด้วย จนกระทั่ง ถึงวันที่ผมต้องเข้าไปเคลียร์ทำความสะอาด และนำของเข้าย้ายเข้าไปในบ้านหลังนั้น ผมกับภรรยาไม่ได้จ้างใครเลยครับ เพราะเราก็ไม่ได้มีเงินทองมากมายในการจ้างคนมาทำความสะอาด หรือว่าคนมาย้ายของขนของ เราสองคนก็ทำกันแค่สองคนนั่นแหละครับ จนทุกอย่างก็เรียบร้อย บ้านหลังใหม่ก็พร้อมอยู่แล้วครับ ภายในบ้านหลังนี้ อย่างที่ผมบอก จะมีห้องนอนอยู่สองห้อง ซึ่งผมกับภรรยาก็เลือกแล้วครับ ว่าจะใช้ห้องนอนใหญ่เป็นห้องของผมกับภรรยา และส่วนห้องอีกห้องหนึ่ง จะเป็นห้องเก็บพวกเสื้อผ้า หรือว่าเป็นห้องแต่งตัวนั่นแหละครับ จนมาถึงบรรยากาศในค่ำคืนแรกที่ผมกับภรรยา ได้มานอนที่บ้านหลังนี้ บรรยากาศในคืนนั้นมันค่อนข้างที่จะเงียบ คือผมก็ไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเขาเขาอยู่กันยังไง แต่จากที่ผมสังเกตและดูบ้านอื่นๆนั้น ไม่ค่อยสุงสิงกับใครครับ คือเขาจะอยู่เป็นการส่วนตัวมากกว่า พอตกค่ำประมาณสักสองสามทุ่ม ทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบแล้ว ผมกับภรรยาก็เลยต้องเข้านอนกันเร็วหน่อย มันผิดไปจากที่เราอยู่เมื่อก่อนครับ คือผมอยู่ในเมือง สองสามทุ่มยังไม่มีใครนอนหรอกครับ ยังมีรถวิ่งผ่านไปมากันอยู่อีก และมันดูแปลกที่ไปหน่อยครับ แต่ผมก็คิดว่า ผมก็เพิ่งมาอยู่วันแรก อาจจะยังไม่คุ้นชินกับสถานที่เท่าไหร่ ผมก็เลยเข้าไปนอน ปิดไฟในบ้านเรียบร้อยแล้วครับ แต่ทีนี้ผมก็มีความรู้สึกว่า ผมนอนไม่ค่อยหลับ อาจจะเป็นเพราะแปลกที่แปลกทาง และมันไม่คุ้นชินจริงๆแหละ ผมนอนพลิกตะแคงไปทางซ้ายทีขวาที จนภรรยาของผมก็พูดขึ้นว่า พี่ พี่นอนไม่หลับเหมือนกันเหรอเนี่ย เขาก็นอนไม่หลับไม่รู้เป็นอะไร น่าจะแปลกที่ละมั้ง ผมก็เลยตอบภรรยาไปว่า เออ น่าจะใช่แหละ มันเป็นธรรมดา จนทีนี้ น่าจะสักประมาณเที่ยงคืนได้แล้ว ผมก็ยังคงนอนไม่หลับ ผมก็เลยพูดกับภรรยาว่า พี่นอนไม่หลับ และรู้สึกหิวด้วย เราลุกขึ้นไปหาอะไรกินกันดีกว่า ภรรยาของผมก็เห็นด้วยครับ เขาก็บอกว่าเขานอนไม่หลับเหมือนกัน พวกผมก็เลยลุกขึ้นมากลางดึกในคืนนั้น และก็เดินไปที่ห้องครัว ในห้องครัวนั้นพวกผมก็ไม่ได้ซื้ออะไรเก็บเอาไว้เยอะ มีเพียงแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และมีไข่ ผมก็ว่าเออเอาวะ กินแค่นี้ก็ได้ ภรรยาของผมก็เป็นคนต้มน้ำให้ และในระหว่างที่กำลังนั่งกินกันอยู่ในห้องครัวนั้น ทีนี้ผมได้ยิน ได้ยินเหมือนมีใครเดินอยู่ในห้องนอน ผมก็เลยสะกิดภรรยาให้เงียบๆ ให้ฟังดู ภรรยาผมก็เงียบและตั้งใจฟังอย่างดีเลยครับ ทีนี้ก็ได้ยินจริงๆครับ ได้ยินเหมือนมีคนเดินอยู่ในห้อง ซึ่งห้องครัวกับห้องนอนมันก็อยู่ใกล้กันครับ ตอนนั้นผมคิดว่า จะมีใครแอบเข้ามาในบ้านหรือเปล่า หรือจะเป็นพวกโจรขโมย ผมก็เลยบอกภรรยาให้ระวังตัวด้วย ตอนนั้นผมไม่มีอาวุธอยู่ในมือเลยครับ เหลือบไปเห็นอีโต้เล่มหนึ่งในครัว ก็เลยหยิบมาถือเอาไว้ป้องกันตัวครับ เพราะไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็เดินย่องเบาๆไปที่ห้องนอน ภรรยาผมนั้นดึงชายเสื้อผมแน่นเลยครับ และเดินติดไม่ห่างเลย ด้วยความที่เขากลัว จนเดินไปถึงหน้าห้องนอน คือในห้องนอนก็ยังคงปิดไฟอยู่ครับ และประตูมันก็แง้มอยู่นิดนึง ผมก็เลยเอามือไปผลักประตู และจังหวะที่ผมผลักประตูเข้าไปข้างในนั้น สายตาของผมก็เห็นแค่แวบหนึ่งนะ เห็นว่ามีเงาสีดำๆวิ่งตัดหน้าผมไป ที่ผมมองไม่ชัดหรอกครับ ผมเลยเปิดสวิตช์ไฟในห้อง พอไฟสว่างปุ๊บ ผมไม่เห็นอะไรเลยในห้อง ตอนนั้นผมก็ตกใจและโล่งอกไปเหมือนกันครับ แต่ก็ยังสงสัยในใจว่า เสียงที่ผมได้ยินนั้น มันคืออะไร คือผมได้ยินชัดๆเต็มสองหูเลยครับ ผมก็เลยพูดกับภรรยาไปว่า เออ เราน่าจะระแวงกันไปละมั้ง รีบๆกินแล้วไปนอนกันเถอะ นี่มันก็ดึกมากแล้ว จนกระทั่งพอกินเสร็จก็เลยพากันเข้านอนตามปกติครับ และตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ภรรยาของผมจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาก่อนผมตลอด เพราะเขาก็ต้องลุกขึ้นมาทำความสะอาดบ้าน แต่ทีนี้ผมได้ยินเสียงเธอร้องดังลั่นบ้านเลยนะ ผมตกใจ ก็เลยรีบออกมาดู ผมเห็นว่าภรรยาวิ่งเข้ามาหาผม แล้วเธอก็พูดว่า พี่มาดูตรงนี้หน่อย มาดูตรงนี้หน่อยค่ะ ผมรีบเดินตรงไปที่ห้องครัว และเธอก็พูดกับผมว่า เมื่อคืนเนี่ยน้องเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งขยะต่างๆ น้องก็เก็บใส่ถุงมัดถุง และก็ทิ้งลงในถังขยะเรียบร้อยเลยนะ แต่สิ่งที่ภรรยาผมตื่นขึ้นมาเจอในเช้าวันนั้น ถังขยะเศษขยะกระจัดกระจายไปเต็มพื้น เหมือนมีอะไรบางอย่างคุ้ยเขี่ย ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นพวกหมาแมวหรือเปล่า แต่เราทั้งสองคนนั้นไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมว และถ้าหากว่ามันจะแอบเข้ามาก็เป็นไปไม่ได้ เพราะที่บ้านก็มีประตูล็อกแน่นหนา แต่ผมก็พยายามที่จะเดินไปดูตามประตูหน้าต่าง ตามห้องต่างๆนะ ว่ามีร่องรอยอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นว่าตรงไหนมีร่องรอยการเปิดออกเลย และที่สำคัญ หน้าต่างที่บ้านหลังนี้ มันจะมีลวดเหล็กที่ติดกั้นเอาไว้ด้วย มันไม่น่าใช่เลย ถ้าจะมีอะไรแอบเข้ามาได้ ตอนนั้นผมก็เริ่มสงสัยและเริ่มแปลกใจแล้วครับ จนกระทั่งพอตกค่ำในคืนนั้น คือผมก็ไปทำงานและกลับมาค่ำแล้ว ด้วยความที่เหนื่อยและเพลียมาก เลยเข้านอนตามปกติ ไม่ได้นึกถึงเรื่องเมื่อคืนเลย และปิดไฟเข้านอนเช็คทุกอย่างในบ้านเรียบร้อยแล้ว จนเผลอหลับไปทั้งสองคน ทีนี้น่าจะประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆ ผมมีความรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับที่ข้อเท้าผม มันเย็นๆ เหมือนเป็นมือของใครบางคน มาจับที่ข้อเท้า ผมก็เลยสะดุ้งตื่นตกใจ จนภรรยาของผมก็ตกใจเหมือนกัน ผมก็เลยถามภรรยาว่า นี่เธอได้มาจับข้อเท้าพี่หรือเปล่า ภรรยาก็บอกว่า ก็ไม่นะ น้องนอนหลับอยู่ไม่ได้ตื่นขึ้นมาสักหน่อย ตอนนั้นผมก็เริ่มกลัวกับบางสิ่งบางอย่างแล้วครับ บางสิ่งบางอย่างที่ผมมองไม่เห็น คืนนั้นผมก็พยายามที่จะข่มตาหลับ แต่มันก็นอนไม่หลับครับ แต่ไม่รู้ว่ากี่โมงกี่ยาม ผมก็เผลอหลับไป แล้วตื่นขึ้นมาอีกทีก็ตอนเช้าของอีกวัน จนมาถึงคืนที่มันหนักสุด ผมเข้านอนตามปกตินั่นแหละ และพอตกดึกเหมือนเดิม ผมมีความรู้สึก เหมือนมีอะไรบางอย่างมาจับที่ข้อเท้าผม แต่คราวนี้มันจับทั้งสองข้างเลย ผมรู้สึกว่าเป็นมือสองข้างที่มาจับที่ข้อเท้า แล้วมันเย็นมาก ตอนนั้นผมก็เลยสะดุ้งตื่น แต่จังหวะที่ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมานั้น ผมเห็นลางๆนะ ผมเห็นเป็นร่างสีดำๆที่กำลังจับข้อเท้าผมอยู่ ผมก็เลยตกใจกลัว แล้วรีบเปิดไฟในห้อง ภรรยาผมก็ตกใจตื่นขึ้นมาเหมือนกัน เขาก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น จนพอตอนเช้าผมก็เลยเล่าเรื่องทุกอย่างให้ภรรยาได้ฟัง ทีนี้พวกผมก็เริ่มกลัวแล้วครับ เพราะตั้งแต่ที่ผมเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังนี้ มันมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้น และมันเป็นเหตุการณ์ที่หาข้อสรุปไม่ได้เลย ผมก็เลยคิดว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ ผมก็เลยไปสืบหาข้อมูล จนได้ทราบมาว่า บ้านหลังนี้มันเคยมีคดีสะเทือนขวัญเกิดขึ้น คือมีครอบครัวหนึ่งมาเช่าอยู่ที่บ้านหลังนี้ พ่อแม่และก็ลูกชาย ลูกชายน่าจะอยู่ในช่วงวัยรุ่น และเป็นคนที่หัวดื้อหัวซน เกเรเอามากๆ ในวันนั้นเขาน่าจะทะเลาะกับแม่ และทะเลาะกับเพื่อนมาจากข้างนอกแล้วด้วย ก็เลยมีอารมณ์ร้อน พอพ่อแม่พูดก็เลยโมโหเข้าไปใหญ่อีก เลยถึงขั้นลงไม้ลงมือฆ่าพ่อแม่ตนเอง และตัวเองมารู้ตัวก็เลยตัดสินใจฆ่าตัวเองตามไปด้วย สรุปคือตายทั้งครอบครัวเลยครับ และห้องที่ผมอยู่ก็เป็นห้องนอนของพ่อแม่เขา และอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องของลูกชาย เมื่อผมรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจพาภรรยาไปหาบ้านเช่าหลังใหม่เลยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ค่ำคืนนี้ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆแบบนี้ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย ฝันดี สวัสดีค่ะ